สวัสดีครับ คลิปนี้ก็ขอมากันด่วนๆหน่อยนะครับ จะไม่ให้ด่วนได้ไงล่ะครับ ละครเสาร์5เมื่อคืนเล่นปล่อยทีเซอร์ตอนจบออกมาซะแบบนั้น เล่นเอาทำผมนี่ขนลุกไปทั้งตัวเลยนะ และผมก็เชื่อว่าแฟนๆเสาร์5หลายๆคน ก็คงมีไม่มากก็น้อยละครับ ที่จะต้องตื่นเต้นแน่นอน และหลังจากที่ผมได้ดูทีเซอร์ตัวอย่างไปนะครับ อาการคันปากที่อยากจะพูดถึงเรื่องนี้ก็เกิดขึ้นมาทันทีเลยนะครับ และในคลิปนี้ก็จะขอพูดถึงการกลับมาอีกครั้งของเสาร์5เวอร์ชั่นคุณอาฉลองครับ ก่อนหน้านี้ผมก็เคยได้จินตนาการเอาเล่นๆว่าอยากจะให้เสาร์5ยุคที่แล้ว กลับมารวมตัวกันกับเสาร์5ในยุคนี้ แต่ก็ไม่คิดเลยนะครับว่ามันจะมีโอกาสเกิดขึ้นจริงๆ ผมเนี่ยยอมใจพี่เวอร์แกเลยนะครับ ที่สามารถเอาเสาร์5ทั้ง 5 คนเนี่ยกลับมารวมตัวกันอีกครั้งหนึ่งได้ อย่างที่พวกเรารู้กันนะครับว่าเสาร์5ในเวอร์ชันนี้คือเวอร์ชันรีเมคนะครับ เวอร์ชันรีเมคนั้นไม่ใช่ภาคต่อ แต่คือการหยิบเอาเนื้อหาเก่านั้นกลับขึ้นมาทำใหม่ทั้งหมด อาจจะมีเปลี่ยนแปลงเนื้อหาไปบ้างนะครับ แต่ก็จะไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆเลยกับเนื้อหาของภาคที่แล้ว ในเมื่อเสาร์5ในเวอร์ชันนี้นั้นคือเวอร์ชันรีเมคและเนื้อเรื่องทั้งหมดก็ได้ถูกสร้างขึ้นมาใหม่แล้ว การที่พี่เวอร์นั้นจะสามารถเอาเสาร์5เวอร์ชันที่แล้วกลับมาได้ อาจจะต้องเล่าผ่านว่าพวกเขานั้นได้เดินทางมาจากอีกโลกหนึ่งนะครับ จะเป็นโลกคู่ขนานหรือว่าจะเป็นอีกจักรวาลหนึ่งก็ได้ เพื่อมาช่วยพวกเสาร์5ในยุคนี้ต่อสู้กับศัตรูนะครับ อารมณ์ก็อาจจะคล้ายๆกับหนังสไปเดอร์แมนในภาคล่าสุดนะครับ ที่พระเอกทั้ง 3 ภาคที่อยู่กันคนละจักรวาลได้มาร่วมมือกันต่อสู้กับเหล่าร้ายนะ ซึ่งในละครเสาร์5เวอร์ชันนี้ก็อาจจะเล่าถึงประมาณว่าพวกเสาร์5ในยุคนี้กำลังจะพ่ายแพ้ให้กับนายผจญและการพ่ายแพ้ของพวกเสาร์5จะไปส่งผลกระทบต่ออีกโลกหนึ่งที่พวกเสาร์5ในยุคก่อนอยู่นะครับทำให้พวกเขานั้นต้องเดินทางย้อนเวลากลับมาเพื่อมาช่วยพวกเสาร์5ในยุคนี้ปราบนายผจญให้ได้นะครับ ซึ่งดูแล้วนายผจญเนี่ยก็น่าจะกลายเป็นจอมขมังเวทที่โหดมากๆเลยนะ อาจจะต้องใช้พวกเสาร์5ทั้งสองยุคนั้นรวมพลังกันถึงจะสามารถปราบได้ ซึ่งนี่มันก็เป็นแค่การคาดเดาเนื้อเรื่องของผมนะครับ เนื้อเรื่องจริงๆนั้นจะออกมาในรูปแบบไหน พวกเราก็ต้องไปติดตามต่อกันในเสาร์5ตอนจบคืนนี้แล้วนะครับ แต่ยังมีอยู่อีกสิ่งหนึ่งครับที่ผมรู้สึกคาใจอยู่ เพราะว่าชุดทหารที่พวกเสาร์5ใส่นั้นป้ายชื่อจะเป็นชื่อของนักแสดงจริงๆนะครับ อันนี้ผมก็ไม่รู้นะครับว่ามีอะไรผิดพลาดหรือเปล่านะ แต่ก็ขออย่าให้มันหักมุมออกมาแบบแปลกๆเลยละกัน แต่ถึงแม้ว่าพวกเสาร์5ยุคของพี่เอกนั้นจะกลับมาแค่แป๊บเดียวหรือว่าแค่ฉากเดียวนะครับ ผมว่ามันก็คุ้มแล้วครับสำหรับแฟนๆละครเสาร์5อย่างพวกเรา ที่ได้เห็นพวกเขาทั้ง 5 คนกลับมารวมตัวกันอีกครั้งบนหน้าจอของช่อง7นะครับ และทั้งหมดนี้ก็คือความรู้สึกส่วนตัวของผมนะครับ หลังจากที่ได้ดูทีเซอร์ตัวอย่างการกลับมาของเสาร์5ในยุคก่อนไป และทุกคนล่ะครับรู้สึกยังไงกันบ้าง ก็อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ถ้ามีข้อมูลผิดพลาดประการใด ผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ และถ้าใครชอบก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามรับชมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ